สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การเงินการงานนะครับในเรื่องของการโคจรของดวงดาวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกนะ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูการยกย้ายดวงดาวนะครับมีดาวเกตเพียงดวงเดียวที่มีการยกย้ายราศีเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังที่จะอธิบายให้ฟังได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกนะครับได้โคจรนะครับอยู่ในราศีกรกฎนะครับเป็นตำแหน่งราชาโชคและเป็นตำแหน่งที่สามของลัคนาหนึ่ง สอง สาม ทำให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้ดาวศุกร์สองตำแหน่งตำแหน่งแรกคือตำแหน่งราชาโชคตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งที่เป็นประทุมเกณฑ์นะครับเกณฑ์เนื้อหอมศุกร์สามเจริญลักษณ์เห็นไหมครับหนึ่ง สอง สามอยู่ในตำแหน่งที่สามก็ทำให้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนั้นมีความโดดเด่นท่ามกลางสังคมนะครับติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้องดีรักใคร่กับคนในครอบครัวดีนะครับแต่บางคนอาจจะมีปัญหากับครอบครัวได้ถ้าในดวงชะตาในพื้นดวงแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะมีดาวร้ายอยู่อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้แต่บางคนเนี่ยนะครับถ้าไม่มีดาวร้ายเนี่ยนะครับยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้ดีขึ้นแน่นอนมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จได้ได้รับการยอมรับกับวงสังคมได้ได้รับ ความรักความผูกพันจากครอบครัวนะครับพี่น้องแล้วก็ในเรื่องของเพื่อนพ้องต่างๆจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีคุณเองนะครับอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้องมากขึ้นเพื่อนพ้องมากขึ้นนะครับมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะและนะครับ เดือนนี้คุณอาจจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับเป็นการเดินทางใกล้นะครับค่อนข้างบ่อยเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่เดี๋ยวไปนั่นเดี๋ยวไปนี่อ่าตลอดเวลานะครับถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่นะครับเอ่อก็ถือว่ามีการเดินทางอาจจะไปเที่ยวไปเดินสายเปิด อ่าเขาเรียกอะไรล่ะเปิดหูเปิดตานะครับอะไรประมาณเนี้ยมากขึ้นก็ถือว่าเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ค่อนข้างแบบดีมากๆแล้วก็มีเสน่ห์เมตตากับวงสังคมด้วยนะครับถือว่าเราได้รับการยอมรับถูกไหมใครก็เหมือนกับนิยมชมชอบกับตัวคุณมากขึ้นนี่แหละคือประทุมเกณฑ์นะครับส่วนราชาโชคก็จะได้รับโอกาสดีๆจากบุคคลอื่นนะครับได้รับในเรื่องของ ความสุขความสมหวังสิ่งต่างๆนะอืมค่อนข้างดีเลยนะครับก็ถือว่ายินดีกับชาวพฤษภด้วยที่เรามาดูในเรื่องของดาวมฤตยูนิดนึงนะครับโคจรกุมรักกับชาวพฤษภดาวมฤตยูเนี่ยถามว่ามาดีหรือมาร้ายถ้าดาวมฤตยูอยู่ที่ราศีพฤษภเฉยๆแบบนี้นะครับมันคือการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองถามว่าเปลี่ยนแปลงในที่เนี้ยมันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหรือร้ายถ้าสัมพันธ์กับดาวดีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีถ้าสัมพันธ์กับดาวร้ายอาจจะต้องเหนื่อยยากลำบากก่อนถึงจะดีขึ้นนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วดาวมฤตยูอยู่ตรงเนี้ยไม่มีดาวจรเข้าไปวุ่นวายก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีแต่เราก็ต้องแบบเหมือนกล้าเผชิญหน้ากับความจริงด้วยเพราะดาวมฤตยูเวลาเข้าสู่ราศีพฤษภที่เป็นแบบกลางธาตุแบบเนี้ยมันจะทำให้ชาวพฤษภค่อนข้างดูกระอักกระอ่วนใจเล็กๆเพราะเรามีความรู้สึกเป็นคนที่มี safe zone เป็นคนที่มีแบบ โลกส่วนตัวนิดนึงนะครับแบบอยู่ในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพอดาวมฤตยูมามันพลิกให้เราแบบต้องพยายามแบบเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเราจะมาแบบอยู่ใน safe zone ตัวเองอ่ะมันยากอะไรประมาณนี้ดังนั้นเราก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับให้มันถูกกับดวงดาวแล้วเราจะมีโอกาสของการแบบพลิกสถานการณ์ไปในแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีมากขึ้นเนาะก็ไม่ได้ถือว่ามันแย่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในช่วงของเอ่อดาว เมื่อกี้นะครับต่อไปการเงินแล้วกันนะครับอิทธิพลการเงินสำหรับชาวราศีพฤษภคือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนพันธุนะแปลว่าการติดต่อการสื่อสารการเงินสิ่งต่างๆจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะดาวพุธเป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับราชาโชคนะครับนะได้สามตำแหน่งเลยนะครับอุจจาภิ อุจจาวิราชนะครับดาวพุธเป็นอุจจาวิราชด้วยสามตำแหน่งเลยนะครับร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์ที่เป็นเกษตรในเรือนพันธุอืม มีการติดต่อสื่อสารมีการแบบเหมือนการเซ็นเอกสารสัญญาสิ่งต่างๆบางทีคุณอาจจะได้ในเรื่องของการแบบ ได้บ้านได้รถได้อสังหาอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะครับมี connection เกี่ยวกับพวกแบบประเภทเนี้ยเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวมากขึ้นบางคนอาจจะได้บ้านได้รถได้อสังหาต่างๆหรือจะขายก็ได้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของผลกำไรการเงินที่ดีเนาะอะไรประมาณนี้เพราะเป็นตำแหน่งราชาโชคมหาจักรด้วยนะครับสำหรับดาวพุธเนาะแล้วก็เป็นตำแหน่งอุจจา วิราชด้วย นะครับ ก็ถือว่ามีตำแหน่งที่ค่อนข้างดีหลายตำแหน่งเลยก็โอเคนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทำให้ชาวพฤษภนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็มีในเรื่องของการคิดการลงทุนการตัดสินใจสิ่งต่างๆมักจะต่อยอดพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแต่มันมีข้อเสียอยู่เล็กๆคืออย่าใจร้อนนะครับเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกแบบใจร้อนคิดอะไรทำอะไรแบบอยากจะให้มันประสบความสำเร็จเร็วๆนะครับมันเราก็เลยอาจจะแบบรีบไปหน่อยอะไรแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังและนำไป ปฏิบัตินะครับในเรื่องของการพัฒนาตัวเองโดยการที่อย่าใจร้อนหรือหุนหันเกินไปนะครับประมาณนี้เป็นข้อเสียเล็กๆให้เราต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องการเงินเนาะมีการติดต่อสื่อสารเรื่องของ เอ่อการเงินนะครับมีโชคลาภหรอโชคลาภก็พอได้แต่ว่าจะเด่นเป็นลักษณะของการแบบค้าขายลงทุนประสบความสำเร็จดีนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวพฤษภก็คือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลขแปดได้โคจรนะครับอยู่ในภพเรือนวินาศร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีเป็นภพเรือนลาภะและมรณะ แปลว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานบางคนอาจจะอยากนะครับจบที่เดิมแล้วไปเริ่มต้นที่ใหม่นะครับมีโชคมีลาภกับต่างถิ่นแดนไกลใครนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับรับเข้าส่งออกนะครับหรือการทำออนไลน์หรือว่าการทำ Delivery นะครับต่างๆแบบเนี้ยมักจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จนะครับอะไรประมาณนี้เลยถ้าสมมติว่าคุณลงทุนนะครับในเรื่องของการทำแบบออฟไลน์และออนไลน์คุณจะได้แบบครึ่งๆเลยนะครับออนไลน์ครึ่งหนึ่งแล้วก็เรื่องของการทำออฟไลน์อีกครึ่งหนึ่งมันก็ทำให้ต้นทุนหรือกำไรของคุณนั้นทวีคูณเป็นเท่าเลยถูกไหมแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเพราะดาวพฤหัสบดีลาภะเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนภพวินาศแบบเนี้ยแปลว่ามีโอกาสที่จะมีในเรื่องของคนแบบช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็มีสิ่งที่ดีในต่างถิ่นแดนไกลนะครับแล้วก็มีความสำเร็จมากๆโดยเฉพาะใครที่ไปทำงานต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดอย่างเงี้ยจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีนะครับแต่ก็จะค่อนข้างดูแบบมีการ แบบพลิกสถานการณ์นิดนึงแบบเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องดูแบบเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอ่ะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้นะครับที่ดีมากๆเลยนะ อืมแล้วก็การงานอย่างที่บอกว่าใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงนะเพราะว่าอาจจะมีความรู้สึกวิ่งเต้นร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของการเปลี่ยนงานได้นะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยนะครับมาจากภพเรือนสุภะไปอยู่ในเรือนกัมมะมีโอกาสที่จะต่อยอดพัฒนาในเรื่องของการงานเล็งไปที่ดาวอาทิตย์ภพเรือนปุตตะก็มีการเอาไม่ภพเรือนอ่าพันธุนะครับมีการติดต่อมีการสื่อสารมีการเดินทางกับในเรื่องของการงานมากขึ้นแต่ก็จะมีความรู้สึกที่แบบอย่างที่บอกว่าต้องวิ่งเต้นถึงจะประสบความสำเร็จดีนะครับอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ก็ถือว่ามีความสำเร็จที่ดีงอกเงยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบเหมือนมีการปรับ ในเรื่องของ ตำแหน่งต่างๆอะไรแบบเนี้ยก็พัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ positive แล้วก็บวกบวกบวกเลยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวพฤษภมากๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของความรักสำหรับชาวพฤษภกันบ้าง ความรักของชาวพฤษภคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรนะครับอยู่ในเรือนปุตตะเป็นตำแหน่งมหาจักรเลย แสดงว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยคู่ครองคนรักของคุณเนี่ยนะครับกับตัวคุณอาจจะมีการติดต่อการสื่อสารนะครับแล้วก็สามารถที่จะเหมือน มีแรง passion กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับต่อกันมากขึ้น สามารถที่จะมีการแบบเหมือน ติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการไปแบบเที่ยวเปิดหูเปิดตาออกเดทสังสรรค์นะครับอะไรแบบนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยเท่าที่ดู เพราะว่าดาวคู่นั้นเป็นตำแหน่งมหาจักรอยู่ในเรือนปุตตะด้วยนะครับแปลว่าเราก็สามารถที่จะมีโอกาสดีๆนะครับและคู่บางคนนะครับอาจจะได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงได้ด้วยนะครับเอ่อแล้วก็สามารถที่จะมีความสุขความสมหวังความรื่นเริงความบันเทิงสิ่งต่างๆเพราะปุตตะเนี่ยแปลว่าความสุขความสมหวังและดาวคู่ไปอยู่ตรงนั้นแปลว่าเราจะมีความสุขความสมหวังกับคู่ครองคนรักมากขึ้นนะครับแล้วก็ไปเดทนะครับไปออกเดทกันมากขึ้นพยายามลองชวนแฟนไปทำกิจกรรมนะครับไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาทำนั่นทำนี่ดูเผื่ออาจจะมีโมเมนต์สิ่งต่างๆที่พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีแต่ก็อาจจะต้องวิ่งเต้นนิดหน่อยนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะก็แล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงมีข้อเสียเล็กๆนิดนึงนะครับตรงที่ว่าบางทีเนี่ยอย่าใจร้อนเกินไปเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในเรือนอารมณ์ความรู้สึกและเป็นตำแหน่งมหาจักรบางทีเนี่ยมีความรู้สึกอยากนะครับอยากมีอยากได้อยากเป็นมากเกินไปอาจจะมีความรู้สึกที่บางทีแล้วมันอาจจะยังแบบไม่ทันใจอ่ะมีความรู้สึกแบบอยากให้ทุกอย่างมันดีไปหมดอะไรแบบนี้อยากคาดหวังเกินไปแล้วกันนะครับจริงๆมันก็เป็นข้อเสียเล็กๆแค่เราต้องปรับมุมมองปรับ mindset ว่าความรักความสัมพันธ์มันดีอยู่แล้วเราอย่าไปคาดหวังเกินไปอย่าไปกดดันเกินไปดวงเราดีแล้วให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสถานการณ์แล้วก็เป็นไปตามแบบดวงชะตาพรหมลิขิตหรือจักรวาลจัดสรรเนี่ยมันก็จะถือว่าไปในทิศทางที่ดีถ้าเราไม่เร่งไม่รีบเกินไปความรักความสัมพันธ์จะลงตัวแล้วก็ถือว่าไปแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับก็จะลงเอยกันเนาะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ